ผมวันนี้มี เมนูเด็ดครับนำเสนอ แกงปลาดุกใส่ใบชะพูครับ หรือผักอีเลิศนะ ผักอีเลิศ ไปดูแม่ครัวกัน นี่ครับ ไหนเป็นใบแบบไหน นี่ นี่ เหมือนใบพลูเลยครับ เหมือนใบพลูเลย นี่ เก็บมาปลาดุก2 โลครับผมในหม้อ ปลาดุก2 โล ขั้นตอนไม่มีอะไรมากเนาะก็มีพริกแกง เผ็ดนะครับพริกแกงเผ็ด นะครับ แล้วก็เอามาใบชะพูมาหั่นนะครับนะ นี่หั่นแบบนี้เด้อ นี่เลยนะเอาดูตอนหั่นนะครับ ก็ ไม่ถึงกับฝอยมากนะครับประมาณสัก พอประมาณนี่ ประมาณนี้ครับ หั่นเลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยครับผม ตัวนี้จะช่วยดับคาวครับ นะแล้วก็ส่งกลิ่นที่ชวนรับประทานด้วยนะครับ ใบผักอีเลิศ หรือใบชะพูนะครับ นี่เลยเดี๋ยวปล่อยให้แม่ครัวเขาดำเนินการไปต่อครับผม นะ ลงมือแล้วครับคุณผู้ชมลงมือแล้วนะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันลงกระทะเลย เพื่อที่จะ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับนะนี่เลย ปลาดุก2 โลแล้วก็พริกนี่เป็นถุง20 บาท2ถุงนะครับใส่ไป1ถุงนะฮะ ใส่ไปทั้ง2ถุงเลยใช่ไหมโอ้ ใส่พริกแกงทั้ง2ถุงเลยครับ ก็ผัดพริก ให้หอมเลยฮะ นี่ครับผัดให้หอมฮะผัดให้หอมเลยนี่เลย พอผัดพริกแกงหอมได้ที่นะครับ ให้กลิ่นโชยจมูกเลยนะ แล้วก็เอาปลาดุกใส่เลยครับ นี่เลย โอ้ใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องรีรอ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับพอใส่ปลาดุกไปแล้วนะแล้วก็เอาน้ำหยอดไปเลยนี่นะ ไม่ต้องคนเลยใช่ไหม
ปิดฝา
ว้า อ๋อกลัวมันเละหรือว่าไง
ปิดฝาให้เนื้อมันเด้งก่อน
ปิด ไม่ต้องคนเลยนะครับเอาปลาดุกใส่นะแล้วก็ปิดฝาเลยครับอย่างนี้เลยนะสักพักอย่างนี้เลยนะ นี่ฮะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำตาลรสดีแล้วก็ผงชูรสนะครับผมนะถ้าไหนที่ไม่ทานก็ว่ากันไปอีกอย่างนะครับส่วนในตัวใบชะพูนี่นะครับหรือใบอีเลิศเนี่ยเดี๋ยวใส่ตอนใกล้จะสุกนะครับนะ นี่เลยครับเอาแล้วก็ทิ้งไว้เลยคุณผู้ชมปล่อยทิ้งไว้เลยครับอย่างนี้เลย จนกว่ามันจะรวน เนื้อยุ่ยนะครับนะแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วครับปลาดุกสุกไว มาเรามาเปิดดูนะครับแล้วก็พลิกปลาดุกเลยนะ เอาด้านบนลงข้างล่างนะครับนี่ สีสันก็จะประมาณนี้ครับว้าว โอ้ยกลิ่นหอมครับคุณผู้ชมว้าว นี่พลิกด้านบนลงข้างล่างครับเอาด้านบนลงข้างล่างนะ แล้วก็สักพักก็ค่อยมาปรุงเครื่องนะครับ ลองครับ ไปดูกันคุณผู้ชม โอ้โห กลิ่นหอมแปดบ้านเลยครับมา นี่ ปลาดุก2 กิโลครับปลาดุก2 กิโล นี่เลย เอาอะไรใส่ มีชิมก่อนครับ แม่ครัวชิมก่อนขอชิมก่อนเครื่องปรุงเครื่องไปแล้ว นะครับ ไม่มีอะไรมากครับเครื่องปรุงมี3อย่าง นะครับ เอาใบชะพูลงไปครับพระเอกของเรา ใบชะพูลงไปเลย เจริญอาหารครับกลิ่นของใบชะพูนะครับ นะช่วยให้เจริญอาหารนะครับ นี่ พริกปุ๊บค่อยๆตักค่อยๆตักนะครับต้องพิถีพิถันหน่อยนะถ้าตักมั่วๆถ้าคนมั่วๆปลาจะเละนะครับนะ ก็ค่อยๆค่อยๆบรรจงเลยครับช่วงนี้เพราะว่าปลาสุกแล้วนะ เพราะว่าปลามันสุกแล้วเราก็ค่อยๆบรรจงนะครับคือบรรจง คนให้ใบชะพูมันลงข้างล่างนั่นเองก็สักพักก็สุกก็แหละนะครับไม่ยากเลยก็เอาลงได้นะ แค่คนๆลงไปเนี่ยนะครับนะ กลิ่นหอมของใบชะพูก็โอ้โหเตะจมูกครับช่วงนี้ อยากให้คุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆครับ ป๊าดที่ตัว สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวจะชิมให้ดูครับผมเดี๋ยวชิมให้ดูเลยนะ เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมนี่เลยครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับรสชาติ <coughs> รสชาติ นี่เลยครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวชิมให้ดูครับผม <coughs> กินใบชะพูนี่มันเจริญอาหารนะครับชวนให้ทานเลยนะมันหอมๆเลยนะ ใบชะพูกับใบไอ้ กระเสริมถ้าภาษากลางนะระยองเขาเรียกกระเสริมถ้าภาษาอีสานบ้านผมนี่เขาเรียกใบ อะไรวะเดี๋ยวนึกไม่ออก ใบกระเสริมใบ ผักแพรวผักแพรวใบผักแพรวครับผมนั่นแหละกับใบพัชพูนี่นะมี2ตัวเนี่ยที่ว่าใส่กับแกงปลาดุกเนี่ย สุดยอดเลยเดี๋ยวเราชิมดูครับผม คำแรก สุดยอดครับผม แกงปลาดุก ใส่ใบชะพู หอมหอมอร่อยอร่อยครับมาทานด้วยกันครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนะ คลิปนี้ EP นี้ เอาเมนูกับข้าวมาฝากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ